สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาหาแนวกินมากินนำกันค่ะ มื้อนี้ป้าได้ผัดขี้เมา โฟกัสอาหารเนาะค่ะเนาะ ผัดไม่ได้ชิมเลย อันนี้เป็นห่อหมกปลานะคะ พอดีได้ไอเดียจากพี่ตุ๊กนะคะนะ ตุ๊กซ่า มหาเศรษฐี ตื่นขึ้นมาเห็นเพิ่นอัปเดตนะคะเนาะ ยังไม่ได้เข้าไปทักเลย มาค่ะ หาแนวมากินนำกันค่ะ ผัดขี้เมาไม่ได้กินมา โอ้ นานแล้วเด้อค่ะ ออกหวานๆ สุดยอดความเป็นกะเพรากลิ่นของกะเพราเลยค่ะ กะเพราแดงนะคะเนาะ เด็ดใส่ประมาณหมดต้นนะคะ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดใบค่ะ ปลูกกะเพราแดงขึ้นต้นหนึ่ง หอมมากเลย ปลาเพาะเม็ดกำลังต้นขึ้นแบบต้นน้อยๆค่ะ เบี้ยมัน อาจจะได้แยกเบี้ยมื้อนี้ อาจจะเร็วไป อันนี้หมกปลาสำลีค่ะ อันนี้ก็แซ่บค่ะ อันนี้ก็แซ่บ ออกกะทิมันๆ มื้อนี้เป็นอาหารไทยนะคะเนาะ ได้หยังกินเนาะค่ะ คนเบิ่ง มันหวานน่ะ หวานหอม อาหารไทยมีน้ำตาลนิดนึงแล้วค่ะเนาะ อยากเฮ็ดให้พ่อกับแม่กินเด้ เมนูเนี่ย ถ่ายรูปไปเพิ่นเบิ่งค่ะ เทื่อเพิ่นได้ไอเดียนะคะเนาะ เป็นอาหารเช้าที่เพิ่มพลังอย่างดี พริกไทยอ่อนเนี่ยค่ะ อยู่บ้านปายังมาปลูกอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าจะปลูกง่ายอยู่นะคะ เห็นคนปลูกอยู่ ปลูกต้นเดียวเนี่ย เป็นพืชที่อยู่ในสวน พืชสวนครัวนะคะ ต้นเดียวกินเหลือเฟือค่ะ กินจนแก้มนุ้ย แก้มยุ่ยแล้วค่ะ เผ็ด เผ็ดมากเลย เปปเปอร์สเต็กนะคะ ปามักอยู่เด้พริกไทย ทำไม่ยากด้วยนะคะเนาะ ปลาเนื้อขาวเนี่ยกับผัดกะเพราแซ่บอยู่ค่ะ ผัดแบบกลับด้านครั้งเดียว แล้วให้มันแบบสโลว์คุก แล้วก็ค่อยๆ แบบ ค่อยๆ เดือดนะคะเนาะ บ่ต้องกลับหลาย ผัดกะเพราเนื้อปลาสีขาวอะแซ่บอยู่ โปรตีนเยอะมากเลยค่ะมื้อนี้ เกือบเอาน้ำนมถั่วเหลืองเนาะค่ะเนาะ มากินกับ แต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ สดชื่นกับอาหารแบบเนี้ย ตอง <laughs> ตองเป็นตาลิโตนค่ะ ต้องใช้ตองอย่างประหยัดนะคะเนาะ บางที่เขาก็บ่ได้ส่งมานะคะเนาะ ตองก็ขาดร้าน แต่ส่วนหน่อยละค่ะ ส่วนมากก็จะมีครบ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ไปร้านเนาะค่ะเนาะ กินปลาแบบบ่มีก้างอะ ดีมากเลยค่ะ ลางเทื่อก็บ่อยากแกะเนาะค่ะเนาะ มีกะหล่ำรองก้นนะคะ ที่เหลือเป็นถ้วยนะคะ เอาไว้ให้ลูกกับแฟน เทื่อเพิ่นอยากลองนะคะ แต่ว่ารู้สึก เพิ่นจะมักปลาทอดมากกว่าค่ะ เพราะว่ารสชาติปลามันบ่ค่อยหลายคือเฮาผัดเฮานึ่งเนาะค่ะเนาะ ต้มจั่งซี้ ถ้าต้มเนี่ยมันจะกลิ่นความแบบ ถ้าคนไม่ชอบปลาตั้งเป็นทุนเดิมเนี่ย ต้มกับนึ่งนี่เขาจะกินยากเนาะนะ คนไทยเนี่ยปลาว่าส่วนมาก มักเป็นเนื้อปลา ซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮา มื้อหนักมาก ใกล้อิ่มแล้วค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆ ค่ะ สองเมนูมื้อเนี่ย ใช้เวลาทำแป๊บเดียว อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหาร ขอบคุณสำหรับการนั่งกินเป็นเพื่อนนะ ขอบคุณคำทักทายค่ะ ขอบคุณการติดตามใหม่ๆ คอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆได้มาเห็นคอมเมนต์เจ้าของ เราจะได้เกิดการตามไปเบิ่งช่องกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายค่ะ